รวมเรื่องที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ของ Kamen Rider X ในสื่อประชาสัมพันธ์เริ่มแรกของ Kamen Rider X ก่อนที่ซีรีส์จะออกอากาศ ชุดต้นแบบของ Kamen Rider X นั้น จะได้มีการออกแบบให้มีถุงมือสีน้ำเงิน และรองเท้าบูทสีแดง ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำในภายหลังในตอนออกอากาศ จินเคสึเกะจะได้รับบทโดยคุณฮายามะเรียว ซึ่งตัวคุณฮายามะเรียวนั้น ก็จะกลับมารับบทจินเคสึเกะอีกครั้งใน Kamen Rider Stronger และ Kamen Rider Sky Rider ซึ่งหลังจากจบ Sky Rider ไปแล้ว ก็ใช้เวลาถึง สามสิบสี่ ปี กว่าที่คุณฮายามิจะได้กลับมารับบทจินเคสึเกะอีกครั้ง ในเฮเซไรเดอร์ เวอร์ซัสโชวะไรเดอร์ Kamen Rider Taisen Fist Super Sentai ในปี สองพันเก้า และนอกจากนี้คุณฮายามิยังเคยให้สัมภาษณ์ไว้อีกว่า ทางโตเอะนั้นไม่ได้แจ้งให้เขาทราบเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง All Rider เวอร์ซัส Dai-Shocker ซึ่งเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า ตนเองยินดีที่จะกลับมารับบทหากได้รับการติดต่อ ตรงนี้คาดเดาว่าฉากที่คุณฮายามิจะปรากฏตัวขึ้นนั้น น่าจะเป็นฉากในตอนจบที่ไรเดอร์คนก่อนๆจะปรากฏตัวในร่างมนุษย์ของตนเองนั่นเอง และสุดท้ายเชื่อว่าแฟนๆของ Kamen Rider X นั้น หากได้ยินคำว่า Set Up สามครั้งแล้วล่ะก็ ก็น่าจะนึกถึงเพลงเปิดของ Kamen Rider X กันใช่ไหมล่ะ และแน่นอนตรงจุดนี้เองก็จะถูกนำไปล้อเลียนในแอนิเมชันของ Kamen Rider Double อย่างฟูโตะ พี ไอ ในตอนที่ สี่ อีกด้วย
セットアップセットアップセットアップ。